สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาใช้โปรแกรม Construct 2 นะครับทำ Quiz Game นะครับ ซึ่งจะทำเป็นเกมแบบ Multiple Choice ที่มีหลายตัวเลือกตอบนะครับ โดยเราสามารถที่จะทำเป็นเกมก็ได้ หรือว่าไปทำเป็นแบบทดสอบก็ได้นะครับ โดยคำตอบและคำถามนั้นนะครับ เราก็จะมาพิมพ์ใน Google Sheet นะครับ นี่คือตัวอย่าง Google Sheet นะครับ ชื่อไฟล์ว่า quiz นะครับ และเราก็จะมาพิมพ์ตรงนี้คำว่าโจทย์ลงไปนะครับ ในช่อง A2 จากนั้นก็จะพิมพ์คำว่ากขคงขึ้นมา แล้วก็ A7 ตรงนี้ก็จะพิมพ์คำว่าเฉลยนะครับ ซึ่งนะครับในช่อง B นี้เราจะถือว่าเป็น Index 0 นะครับ เราจะปล่อยว่างไว้ จากนั้นในช่อง C1 นะครับ เราก็บอกว่าข้อ 1 คำถามข้อที่ 1 ก็คือพิมพ์โจทย์ลงไป จากนั้นก็มีตัวเลือกกขคงนะครับ เสร็จแล้วข้อไหนถูกเราก็เฉลยนะครับ ตรงช่องนี้ลงไปนะครับ ว่ากไก่ตอบถูกอย่างนี้นะครับ พอข้อที่ 2 เราก็พิมพ์โจทย์ลงไปนะครับ พร้อมกับตัวเลือก 4 ตัวเลือก แล้วก็เฉลยว่าข้อไหนถูกนะครับ ถ้าข้อขอถูกเราก็พิมพ์บอกว่าขอไข่คำตอบถูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเรานะครับเฉลยแบบนี้หรือว่าพิมพ์ข้อสอบในรูปแบบนี้แล้วครบ 10 ข้อนะครับ เราก็มาที่เมนูไฟล์ จากนั้นก็มาที่เผยแพร่ทางเว็บนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเผยแพร่แล้วก็ตกลง จากนั้นเราก็จะได้ลิงก์นี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกขวาคัดลอกไว้นะครับ หรือว่า Ctrl C เมื่อเราคัดลอกลิงก์นี้แล้วนะครับ เราจะนำไปใช้ใน Construct 2 อีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือในส่วนของการออกข้อสอบไว้นะครับ จากนั้นเราก็เปิด Construct 2 ขึ้นมานะครับ ใน Construct 2 นี้เราก็จะสร้าง Layout ขึ้นมา 3 Layout นะครับ ใน Layout ที่ 1 นะครับ เราก็จะตั้งชื่อว่า Start นะครับ Rename ขึ้นไปนะครับ ชื่อว่า Start นะครับ START นะครับ จากนั้นทำการคลิกขวา Duplicate Layout ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า game เสร็จแล้วคลิกขวา Duplicate Layout ตั้งชื่อว่า Score นะครับสำหรับสรุปคะแนนนะครับ ทีนี้ใน Layout ที่ 1 ดับเบิลคลิกขึ้นมา Layout Start นี้นะครับ เราก็จะสร้าง Background นะครับ คลิกขวา Insert New Object ไปที่ Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า BG1 กดปุ่ม Insert ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็มาโหลดภาพฉากหลังนะครับ ของหน้า Start นะครับเอาภาพนี้เข้ามา ทีนี้ดับเบิลคลิกนะครับ Layout Game ขึ้นมานะครับ เราก็สร้างฉากหลังเหมือนกัน Insert New Object Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า BG2 กดปุ่ม Insert แล้วก็ไปเลือกฉากหลังนะครับ ที่เราจะทำเป็นหน้าข้อสอบถามตอบนะครับ ดับเบิลคลิก Layout Score ขึ้นมานะครับ คลิกขวา Insert New Object Sprite ตั้งชื่อว่า BG3 กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพหน้าสรุปคะแนนขึ้นมานะครับ เมื่อสร้างฉากหลังได้ครบแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มจากหน้า Start นะครับ ในหน้า Start ก็จะมีปุ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกขวา Insert New Object ไปที่ Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า BT Go นะครับสำหรับคลิกเข้าสอบนะครับ แล้วเราก็ไปโหลดภาพนะครับ BT Go เข้ามาเรียบร้อยนะครับ จากนั้นในหน้าเกมนะครับ ก็จะมีสกอร์นะครับ เราก็คลิกขวา Insert New Object เลือกเป็น Text นะครับ ตั้งชื่อว่า tx score กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไป จากนั้นนะครับเราก็จะปรับขนาดของฟอนต์นะครับ ตรงนี้ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ในที่นี้จะใช้ 48 ก็แล้วกันนะครับ กดโอเค พร้อมกับเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็ vertical เป็น center horizontal เป็น center แล้วเราก็ปรับขนาดนะครับให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาสร้างเทคสำหรับโชว์คำถามนะครับ แล้วก็โคลนนิ่งมาเลยนะครับ คลิกขวา Clone Object Type นะครับ เสร็จแล้วเราก็ขยายนะครับ เพราะว่าข้อสอบเราคำถามเราอาจจะยาวนะครับ แล้วก็ขยายขึ้นมา จะลดขนาดลงนิดนึงนะครับ จาก 48 เหลือสัก 36 โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะตั้งชื่อตรงนี้ว่า tx question นะครับ ใช้สำหรับแสดงคำถาม คลิกขวาแล้วก็ clone object type นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำเป็น choice ตัวเลือกตอบแต่ละข้อนะครับ จะลดขนาดฟอนต์ลงมาอีกนะครับ 36 ก็จะเหลือสัก 26 ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ปรับให้อยู่ในพื้นที่นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ชื่อเราก็จะตั้งชื่อว่า tx1 นะครับ คลิกขวาที่ tx1 นะครับ แล้วก็ clone object ก็จะกลายเป็น tx2 นะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ จากนั้นคลิกขวาที่ tx2 clone object type นะครับ เอามาวางตรงนี้ แล้วก็กลายเป็น tx3 คลิกขวา clone object type นะครับ แล้วก็เอามาวางเป็นข้ององูนั่นเองนะครับ ก็กขคงอนะครับ ก็จะได้เป็น tx1 tx2 tx3 tx4 เมื่อเรานะครับสร้าง text ตัวนี้เสร็จนะครับ ในหน้าสกอร์นะครับ เรามี text score แล้วเราก็ลากมาใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ พร้อมกับเปลี่ยนสีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีแดงก็แล้วกันนะครับ เอาไว้โชว์คะแนนนะครับ หลังจากที่สอบเสร็จ ทีนี้นะครับเราจะใช้ Object อะไรบ้างในโปรเจกต์นี้นะครับ คลิกขวา Insert New Object ตัวแรกเลยนะครับ เราก็จะใช้ฟังก์ชันนะครับนำเข้ามากดปุ่ม Insert คลิกขวา Insert New Object อันที่2นะครับ เราก็จะใช้เมาส์นำเข้ามานะครับ คลิกขวา Insert New Object อันที่3นะครับ เราก็จะใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า CSV กดปุ่ม Insert และอันที่ 4 คลิกขวา Insert New Object เราก็จะใช้ล่างสุดเลยก็คือ Ajax นะครับ กดปุ่ม Insert เข้ามานะครับ เมื่อนำ Object เข้ามาครบทุกอย่างแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปเขียน Event Sheet กันนะครับ สังเกตว่า Event Sheet เนี่ยเราจะมีแค่ Event Sheet เดียวนะครับ แต่จะคุมทั้ง 3 Layout เลยนะครับ Rename สักหน่อยนะครับ ตั้งชื่อว่า e game แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ดับเบิลคลิก Event Sheet ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ โดยการคลิกขวา Add Global Variable มีตัวแปรชื่อว่า score นะครับ ใช้สำหรับเก็บคะแนน กดปุ่มโอเคนะครับ คลิกขวา Add Global Variable มีตัวแปรชื่อว่า number นะครับสำหรับแสดงนะหรือว่าดึงข้อสอบแต่ละข้อเข้ามานั่นเองนะครับ จากนั้นคลิกขวา Add Global Variable ตั้งชื่อตัวแปรว่าเขานะครับสำหรับนับจำนวนข้อสอบนะครับ กดปุ่มโอเค เมื่อได้ตัวแปรครบทั้ง 3 แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มนะครับ add event ขึ้นมา ไปที่เมาส์นะครับ on object click Click to shoot ถ้าเมาส์ไปกดที่ปุ่ม BT Go นะครับ Done Add Action System Go to Layout นะครับ ให้มาที่ Layout Game Done เดี๋ยวเราจะเริ่มทดสอบจากหน้านี้เลยนะครับว่าถ้าเรานะครับเปิดเกมขึ้นมาแล้วคลิกที่ปุ่ม Go นะครับ มันก็จะต้องไปที่หน้าเกมนะครับ เมื่อ run layout ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะมาคลิกที่ปุ่ม Go กันเลยนะครับ พอคลิกเสร็จก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เชื่อมข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาเขียน Event Sheet ต่อนะครับ เราก็ add event ขึ้นมานะครับ ไปที่ System นะครับ แล้วก็เลือก on start of layout นะครับ เมื่อเปิดแล้วขึ้นมาเราก็ add action ไปที่ Ajax นะครับทำการ request URL นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับเราก็ลบออกให้เหลือแค่ double quote แล้วก็ Ctrl V ลิงก์ที่เรา Copy ไว้จาก Google Sheet มาวางตรงนี้ จากนั้นลบคำว่า HTML ออกนะครับ ให้เหลือแค่ pub พิมพ์นะครับ เครื่องหมายคอมมาครับหรือเครื่องหมายคำถามเข้าไปนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า gid กิจมีค่าเท่ากับ 0 แล้วก็ and นะครับ พิมพ์เครื่องหมาย and เข้าไป ตามด้วย single นะครับ มีค่าเท่ากับ true true แล้วก็ and อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามด้วยคำว่า output นะครับ มีค่าเท่ากับ csv จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done นะครับ มาที่ add event อีกนะครับ คลิกขึ้นมา ไปที่ Ajax นะครับ ดับเบิลคลิก complete นะครับ on complete done เมื่อ Ajax โหลดคำถามคำตอบเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เราก็ add action เลยนะครับ ไปที่ csv นะครับ แล้วก็เลือก load table นะครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์ตัว A ขึ้นมาแล้วก็เลือก Ajax นะครับ พิมพ์ dot ลงไปแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ last data done โอเคนะครับ เมื่อโหลดข้อสอบมาเก็บไว้ในที่ CSV เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาฟังก์ชันไปเรียกข้อสอบขึ้นมานะครับ เราก็ add action ไปที่ฟังก์ชันนะครับ ดับเบิลคลิก call function นะครับ ดับเบิลคลิก จากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า load นะครับ ฟังก์ชัน load done จากนั้น add event ขึ้นมา ไปที่ฟังก์ชัน on function นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า load Done ในฟังก์ชัน load เราจะให้แสดงอะไรบ้างนะครับ เราก็ add action ไปที่ tx question นะครับ ทำการ set text นะครับ จากนั้น text ตรงนี้นะครับ เราก็จะนะครับ ลบออกก่อนนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า csv ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิก csv เข้าไปแล้วพิมพ์ดุดจุดหรือ dot ลงไปนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ add วงเล็บเปิดนะครับ เราก็จะไปเรียกตัวแปรที่ชื่อว่า number พิมพ์ตัว n ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ number ตามด้วยคอมมาแล้วก็ double quote แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ซึ่งใน double quote นี้ก็จะหมายถึง ชื่อคอลัมน์ที่เราจะไปดึงขึ้นมานะครับ ในที่นี้นะครับเราได้ตั้งชื่อคอลัมน์ตรงนี้ว่าโจทย์นะครับ Copy มาเลยก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็มาวางลงไปตรง double quote ตรงนี้นะครับว่าโจทย์ ทีนี้เนื่องจากว่าโจทย์นะครับคลิกที่ปุ่ม Done นะครับ เนื่องจากว่าโจทย์ข้อแรกของเรานั้นคือข้อที่1นะครับก็คือข้อที่ 1 เพราะฉะนั้นนะครับตัวแปร number นะครับตรงนี้เป็น0เราต้องปรับตัวแปรเรานิดนึงนะครับให้เป็น 1 เพื่อให้ไปเรียกข้อแรกนะครับ จากนั้น add action ขึ้นมา ไปที่นะครับ tx1 นะครับคลิกขึ้นมา set text เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็จะให้ไปเลือก choice นะครับ ก็มาจากอันไหนก็จะมาจาก csv add นะครับ วงเล็บเปิด number นะครับ comma นะครับ แล้วก็ double quote วงเล็บปิดนะครับ เราก็จะไปเรียก choice ที่ 1 ก็คือ กอไก่นะครับ แล้วก็พิมพ์กอไก่ลงไป จากนั้น copy ไว้เลย Ctrl C ไว้นะครับ add action tx2 set text นะครับ Ctrl V ลงไป ตรงนี้เราก็ไปเลือกคอลัมน์ที่เป็นขอไข่นะครับ add action tx3 set text Ctrl V ลงไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะไปเรียกคอควาย done add action นะครับ tx4 set text ตรงนี้เราก็จะไปเรียกงองู done นะครับ และตัวสุดท้าย ตัวนี้นะครับก็คือเฉลยนะครับ เฉลยเราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมา โดยการคลิกขวานะครับ add global variable ตั้งชื่อว่า answer ก็แล้วกันนะครับ ให้นะครับ answer นี้เป็นชนิด text นะครับ ไม่ใช่เป็น number นะครับ ต้องเป็น text จากนั้นกดปุ่มโอเค แล้วเราก็มา add action ไปที่ system set value นะครับ ใน answer นี้ลบ0ออกแล้วก็ Ctrl V นะครับ ให้ดึงค่ามาจากช่องที่พิมพ์คำว่าเฉลยนะครับ copy มาเลย จากนั้นนะครับเราก็ลบกอไก่ออกวางเฉลยลงไปนะครับ done เรียบร้อยนะครับในการโหลดข้อที่ 1 ขึ้นมา ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าเวลานะครับคนที่สอบเขาคลิกลงไปในตัวเลือกนะครับ เราก็จะส่งไปตรวจคำตอบนะครับมาพิมพ์ต่อเลยนะครับ ก็ add event ไปที่เมาส์นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา on object click click to choose นะครับ ถ้าเขาไปเลือก choice tx1 นะครับ ก็คือไปเลือกกอไก่ done เราก็ add action ขึ้นมานะครับ ให้นะครับ ไปเรียกฟังก์ชันนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกฟังก์ชันขึ้นมา แล้วก็ไปที่ call function นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา เราตั้งชื่อฟังก์ชันนี้ว่า check answer นะครับ เช็คคำตอบนะครับขอวรรคนิดนึงนะครับ จากนั้นคลุมดำไว้นะครับ Ctrl C ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการ add parameter ด้วยนะครับคลิกลงไป parameter เราคือ parameter 0นะครับ แต่ค่าที่จะส่งไปกับ parameter 0 ก็คือค่า text นะครับ ก็คือ tx1 นะครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็ dot text ดับเบิลคลิกที่ dot text ลงไป จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done ทีนี้ถ้าไปเลือกขอไข่นะครับทำไงก๊อปตัวนี้เลยก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้ก็ Ctrl C Ctrl V Ctrl V Ctrl V 4 ครั้งนะครับ เราก็จะได้กขคง จากนั้นค่อยมาดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น tx2 ดับเบิลคลิกเปลี่ยนเป็น tx3 ดับเบิลคลิกเปลี่ยนเป็น tx4 done โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนตามครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น tx2 ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น tx3 done แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น tx4 done โอเคนะครับ เมื่อส่งพารามิเตอร์แล้วนะครับ เราก็จะไปที่ check answer นะครับเราก็ add event ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Function นะครับ on function check answer นะครับ ถ้าเรากลัวพลาดนะครับให้เราดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็ copy ก่อนนะครับ copy check answer ไว้นะครับ แล้วตรงฟังก์ชันนี้เราก็ Ctrl V ลงไปนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดในการพิมพ์ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Done ในฟังก์ชันตรวจคำตอบนะครับ เราก็คลิกขวา แล้วก็ add นะครับ แล้วก็เลือก sub event ขึ้นมา ไปที่ system นะครับ compare variable นะครับ แล้วเช็คว่า answer นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ เราก็พิมพ์คำว่าฟังก์ชันขึ้นมานะครับ function นะครับ ฟังก์ชันพิมพ์ dot ลงไปแล้วก็เลือก param นะครับ จากนั้นวงเล็บเปิด 0 วงเล็บปิด แล้วก็ done ถ้านะครับ ตรงแล้วนะครับหมายความว่าคำตอบถูกต้องแล้วเราก็จะให้คะแนนนะครับ แล้วก็ add action system add to นะครับ add to อะไร add to score ให้ 1 คะแนน done จากนั้นเราก็ add action ไปที่ system นะครับ ไปที่ wait นะครับ รอสัก 1 วินาทีก่อน แล้วเราก็จะให้โหลดนะครับคำถามข้อต่อไปขึ้นมานะครับCtrl C เอาเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็คลิก Ctrl V ลงไปนะครับ ทีนี้ถ้าผิดล่ะนะครับ ตอบไม่ถูกทำไงนะครับ เราก็คลิกขวาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ add else ขึ้นมานะครับ แสดงว่าไม่ถูก เราก็รอแล้วก็โหลดนะครับลากลงมาแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับจะไปข้อต่อไปนะครับ เราก็จะต้องมีการเพิ่ม number นะครับ ก็คือเพิ่มเลขข้อนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่โหลดนะครับ ทุกครั้งที่โหลดข้อสอบขึ้นมานะครับ เราก็จะ add action ตรงนี้ ไปที่ system แล้วก็เลือก add to ให้ตัวแปรชื่อว่า number เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะครับ done โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวแปรเขานะครับ จะใช้ในการนับจำนวนข้อสอบที่เราทำแต่ละครั้งนะครับ พอครบแล้วเราก็จะไปที่ game over หรือว่าไปที่ show score นั่นเองทำอย่างไรนะครับ เมื่อทุกครั้งที่มีการคลิกเลือกนะครับ เราก็จะมาตรวจคำตอบ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ add action ตรงนี้เราคลิกขึ้นมา ไปที่ system นะครับ แล้วก็ add to เลือกตัวแปรชื่อว่าเขาเพิ่มขึ้นทีละ1 done นะครับ ทุกครั้งที่คลิกเลือกตอบนะครับ จะต้องเพิ่มตัวแปรเขาไปทีละ1นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ add event ขึ้นมา ไปที่ system นะครับ แล้วก็ compare variable จากนั้นนะครับไปเช็คตัวแปรชื่อว่าเขานะครับ ว่ามีค่าเท่ากับ 10 หรือยังนะครับ done ถ้ามีค่าเท่ากับ 10 นะครับ เราก็ wait สักหน่อยนะครับ control แชร์ไว้ลากลงมา รอสัก 1 วินาที แล้วก็ add action system go to layout score นะครับ ให้ไปที่หน้า score หรือว่าหน้าจบเกมนะครับ เพื่อสรุปคะแนนนั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีโชว์คะแนนทำอย่างไรนะครับ เราก็ add event ขึ้นมา ไปที่ system แล้วก็เลือก everything นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา จากนั้นไปที่ add action ไปที่ tx score นะครับดับเบิลคลิกที่ tx score ขึ้นมา แล้วก็ set text จากนั้นพิมพ์ชื่อตัวแปร score ลงไปนะครับดับเบิลคลิก score done โอเคนะครับ มีคำสั่งทั้งหมด 13 คำสั่งนะครับ ในการทำเกมตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมา run ทดสอบนะครับว่าข้อสอบของเรานั้นจะโอเคหรือเปล่านะครับ เป็นไปตามที่เราคิดไว้ไหมนะครับ มาที่ Start แล้วก็ Run Layout ครับ เมื่อ Run Layout ขึ้นมานะครับ ก็จะเปิดหน้า Quiz Game ขึ้นมา จากนั้นเราคลิกที่คำว่า Go นะครับก็จะมาคำถามอ๋อคำถามข้อที่ 2 โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งนิดนึงอ๋อตรงนี้นะครับให้ number เป็น 1 นะครับ เราแก้ให้เป็น 0 นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ เพราะว่าตอนที่เปิดขึ้นมานะครับ เมื่อมีการโหลดปั๊บนะครับ เราจะเพิ่ม number นะครับ ก็จะกลายเป็นข้อ 1 ทันทีเลยนะครับ โอเคนะครับ เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง Go ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้พอเปิดเข้ามาก็จะเป็นคำถามข้อที่1นะครับ ทีนี้เราลองมาคลิกเลือกตอบนะครับ พอคลิกถูกนะครับ ก็จะได้คะแนน 1 คะแนน พร้อมกับเลื่อนไปข้อที่2นะครับ ตอบถูกอีกได้ 2 คะแนน พร้อมกับไปข้อที่3นะครับ ถูกไปข้อที่4นะครับ ถูกมาข้อที่5ถูกมาข้อที่6 ข้อที่ 6 ได้อีก 1 คะแนนได้ 6 คะแนนอย่างนี้ครับ 7 8 นะครับ 9 โอเคนะครับ ทีนี้ได้ 9 คะแนนแล้วต่อไปคำถามข้อที่ 10 นะครับ เราตอบถูกอีกเราก็จะได้ 10 คะแนน พร้อมกับนะครับ มาสรุปคะแนนนะครับ ครบทุกข้อแล้วนะครับ นี่คือนะครับตัวอย่างนะครับในการทำ quiz game หรือว่าทำแบบทดสอบโดยใช้ Google Sheet นะครับ ร่วมกับ Construct 2 นะครับในการออกแบบนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะประยุกต์นะครับ ลักษณะนี้ไปใช้ในการทำสื่อการสอนหรือว่าทำ game ได้นะครับ ไปลองฝึกทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ